อืม
อ่า วันนี้นะครับ อาหารสุดพิเศษของเรา ไข่แมงดาทะเลนะครับยำอันนี้สดๆเลยยังไม่ตายนะครับ ก็พยายามจะดูที่ว่า จะให้มันกลับมาหงายท้องเหมือนเดิมได้ยังไงนะโอ้โหมันแข็งมากเลยนะครับเนี่ย อ่าไหนป้าเข้ามาโฟกัสใกล้ๆหน่อย ดูตอนมันกำลังขยับ โอ้โหนะครับ พยายามจะดึงให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่แน่ใจนะมันมีพิษหรือเปล่านะ เห็นเขาว่ากินแล้วอันตรายนะครับ แต่ อยากจะลองดูสักครั้ง <laughs> จริงๆเรากินมาหลายครั้งแล้ว โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าพอทำเสร็จแล้วมันจะอร่อยขนาดไหน มันมันคงไม่รู้ครับอร่อยขนาดไหน แต่จะให้ดูมันน่ากินขนาดไหน <laughs> โอเค
ด้วย
อ่า เดี๋ยวปล่อยเลยครับจะไปดูนะครับ อ่า แมงดาทะเลนะครับ มันจะพยายามพยายามเหลือเกินนะครับ ที่จะทำให้ตัวเอง หงาย มันก็พยายามอยู่ อ่ารอบนี้ไม่หงายละ เมื่อกี้ <laughs> หงาย เดี๋ยวก็หงาย เดี๋ยวก็หงาย อ่า โอเค เดี๋ยวสักครู่แล้วก็จับมันทำอาหารแล้วล่ะ โอเค แค่นี้แหละ หิว